สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเกี๊ยวทอดไข่เห็ดหอม สูตรนี้ทำแบบง่ายๆ กินได้อารมณ์เหมือนกินปอเปี๊ยะทอดเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของต้นหอม แครอท และเห็ดหอมสดค่ะ ในส่วนของเห็ดหอมจะล้างทำความสะอาดไว้ หั่นเป็นชิ้นๆ และซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ทั้งหมดได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะตัดหัวและปอกเปลือกแครอทไว้ค่ะ และจะขูดเป็นเส้นๆไว้ ได้แล้วก็จะตัดให้เป็นท่อนสั้นๆไว้ค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของต้นหอมล้างทำความสะอาดและซอยเป็นชิ้นเล็กๆไว้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของไข่ไก่ เห็ดหอมซอย แครอทหั่นชิ้น น้ำมันพืช กระเทียม ต้นหอมซอย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และผงปรุงรสค่ะ โดยกวางจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมบุบนะคะ ผัดผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ ได้แล้วใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ยีให้ไข่แตกสักหน่อยนะคะ พอไข่เสร็จตัวแล้วก็ผัดผัดต่อได้เลยค่ะ พอไข่สุกดีแล้วจะใส่เห็ดหอมซอยลงไปค่ะ ตามด้วยแครอทหั่นชิ้น และจะผัดให้ผักโดนความร้อนสักหน่อยกันนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และน้ำมันหอยค่ะ ผัดผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วกวางจะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ ผัดผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ได้แล้วกวางจะปิดไฟและพักไว้ให้เย็นสักหน่อยก่อนค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวแบบนี้นะคะ หยิบแผ่นเกี๊ยวมาวาง ตักไส้ที่พักไว้มาวางค่ะ ทาน้ำที่แผ่นเกี๊ยว3ด้านค่ะ ด้านบน ขวาและด้านซ้ายค่ะ และพับแผ่นเกี๊ยวม้วนปิดไส้เลยค่ะ และกดปิดปลายด้านข้าง จับจัดทรงนิดหน่อยจะได้แบบนี้เลยค่ะ มาทำแผ่นต่อไปกันเลยนะคะ ตักไส้มาวาง ทาน้ำด้านบน ขวาและด้านซ้ายค่ะ จับแผ่นเกี๊ยวพับม้วนไปเลยค่ะ กดปิดปลายทั้งสองด้าน จับแต่งทรงนิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นจะตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนเอาเกี๊ยวลงทอดเลยค่ะ กวางจะใช้ไฟอ่อนทอดนะคะ สักพักแล้วพลิกกลับด้านได้เลยค่ะ พอทอดโดนความร้อนเหลืองสวยทั้งสองด้านก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้เลยนะคะ น่ากิน สูตรนี้จะได้อารมณ์เหมือนกินปอเปี๊ยะทอดเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย